เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ Puankookit
หลายๆคนอาจมองผ้าห่มเป็นเพียงของใช้สามัญประจำบ้านที่มีคุณสมบัติเหมือนๆกันเท่านั้น แต่ถ้ามีผ้าห่มสักผืนที่ถักทอจากหัวใจและฝีมือของคนในท้องถิ่น และยังคงใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการให้ความอบอุ่น การเลือกซื้อผ้าห่มครั้งต่อไปของคุณก็คงจะมีความหมายมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงผ้าทอเกาะยอ หลายๆคนคงจะรู้จักในฐานะผ้าที่นำมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มหรือของใช้แต่ผู้แทนธุรกิจรายนี้ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าทอให้กลายเป็นผ้าห่มและผ้าคลุมเตียงในผืนเดียวกันค่ะ
ผ้าทอกยอนี่เป็นผ้าเอกลักษณ์ของสงขลาก็ว่าได้ มีการคัดสรรบุคคล ผมได้รับการคัดสรรคนหนึ่งไปต่อยอดเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกยอให้เป็นอย่างอื่น
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพรวมของอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คาดว่าจะเติบโตน้อยกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ดังนั้นผู้ผลิตควรพัฒนารูปแบบ และหาช่องทางจัดจำหน่ายอื่นๆรองรับ ซึ่งคาดว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอจะขยับเติบโตขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
จุดเด่นของผ้าห่มสองอเนกประสงค์ก็คือ มีลายผ้ากยอซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่น
ด้วยแนวคิดที่ว่าผ้าห่มเป็นสื่อสำหรับบอกเล่าความผูกพันอันอบอุ่นระหว่างผืนผ้ากับวิถีชีวิตคน ดังนั้นจึงเกิดผ้าห่มสองประสงค์ขึ้น โดยทำออกมาเป็นสองลาย คือ Southern Land และ Southern Sea ซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมกับสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสพวในภาคใต้ด้วยล่ะค่ะ
แนวคิดที่สำคัญก็คือคุณภาพยุติธรรมและนำสมัย
จากมือเพียงสองมือและหนึ่งแรงกาย จนกลายเป็นผ้าทอดีๆสักผืน อาจดูไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่คุณอรชุนยังคงใช้วิธีการแบบดั้งเดิมนี้ ผสมผสานเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จนกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของชาวเกาะยอจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ
เราต้องให้โอกาสกับคนที่จะมาทอกับเราเนี่ยเราให้คิดเขาเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของธุรกิจ
สานฝันจากสิ่งดีๆใกล้ตัว โดยไม่ลืมที่จะใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ความสำเร็จก็ต้องเป็นของเราสักวันค่ะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างสำหรับความคิดที่ดีเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ก้าวไม่มีท้อ Puankookit.